บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม จังหวัดสกลนคร กับการอนุรักษ์และพัฒนาเพื่อชุมชนยั่งยืน ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม จังหวัดสกลนคร คืออีกหนึ่งศูนย์ศิลปาชีพที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยพระเมตตาที่ทรงต้องการให้ประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ศูนย์ศิลปาชีพแห่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น แล้วก็สามารถช่วยให้ประชาชนแถวนี้มีอาชีพเสริม ก็สามารถประกอบอาชีพและสามารถเลี้ยงตัวเองได้ เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ครับ
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขามจึงถูกจัดตั้งขึ้น ให้เป็นแหล่งสร้างอาชีพ และแหล่งเรียนรู้ด้านงานเซรามิก และงานหัตถกรรมด้านอื่น ๆ ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงโปรดให้นำช่างฝีมือมาฝึกอบรม ให้ความรู้แก่ชาวบ้าน จนกลายมาเป็นอาชีพที่สร้างชื่อเสียง และสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในจังหวัดสกลนคร
คนแบบว่าบ่มีโอกาสจั่งผมนี่นะ ส่วนมากมันสิเข้าสังคมลำบาก หางานเฮ็ดยากครับ สิฝึกอาชีพก็ลำบาก ได้มาฝึกตรงนี้ครับ
มาตลาดวานร เขาเจ้าก็บอกว่า อยู่ศูนย์นาขามต้อนรับคนจั่งซี้เพิ่นว่า คนที่ทำงานบ่ได้เพิ่นว่าเปิดโอกาส ก็ให้แฟนมาก่อนสามเดือนจ้ะ <laughs> แฟนมาก่อนสามเดือนจั่งค่อยมา
ไทยเบฟขอบันทึก ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม จังหวัดสกลนคร กับการอนุรักษ์และพัฒนาเพื่อชุมชนยั่งยืน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน